และในช่วงที่ภาวะโควิด -19 แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะประชาชนส่วนหนึ่งหรือว่าภาคธุรกิจส่วนหนึ่งก็ต้องมีการจัดสรรการวางแผนการเงินด้วยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บเงินสดเอาไว้ค่ะและให้ความเชื่อมั่นในการที่จะฝากและออมเงินกับทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์และค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นั้นเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลทำให้ประชาชนและภาคธุรกิจนั้นมีการออมเงินมากขึ้นโดยทางด้านของคุณอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่าภาพรวมเงินฝากของธนาคารในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 เติบโตอย่างแข็งแกร่งโดยมีจำนวนเงินรับฝากอยู่ที่ 2.27 ล้านล้านบาทเติบโต 7.5% เมื่อเทียบจากไตรมาสที่ 1 ปี 2562 และเติบโต 5.4% เมื่อเทียบจากสิ้นปีโดยส่วนหนึ่งมาจากการดำเนินตามมาตรการและกลยุทธ์ด้านเงินฝากของธนาคารที่ต้องการเพิ่มการเติบโตของเงินฝากโดยเฉพาะนะคะเงินฝากออมทรัพย์และเงินฝากเดินสะพัดหรือ CASA ทั้งปริมาณเงินฝากและจำนวนลูกค้ารวมถึงการสร้างช่องทางให้สะดวกสบายมากขึ้นจากช่องทางออนไลน์หรือออนไลน์แพลตฟอร์มเช่นช่องทาง SCB Easy และพันธมิตรต่างๆของธนาคารนอกจากนี้การเติบโตของเงินฝากในไตรมาสที่ 1 ที่เติบโตเป็นพิเศษเนื่องจากในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ลูกค้ากลุ่มบุคคลและกลุ่มธุรกิจได้มีการย้ายเงินฝากจากธนาคารขนาดกลางและเล็กมายังธนาคารไทยพาณิชย์เพิ่มขึ้นผ่านการเปิดบัญชี CASA กับธนาคารเพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้ณสิ้นไตรมาสที่ 1 ของปี 2563 ธนาคารมีสัดส่วนเงินฝาก CASA เพิ่มขึ้น 73% จากสิ้นปี 2562 ที่มีสัดส่วนอยู่ที่ 67% โดยทางด้านของคุณอภิพันธ์คาดว่าการเติบโตของเงินฝากจะเข้าสู่ภาวะสมดุลหากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย อย่างไรก็ดีกลยุทธ์ด้านการเติบโตเงินฝาก CASA และจำนวนลูกค้ายังคงต้องดำเนินการต่อรวมทั้งรักษาฐานลูกค้าปัจจุบันและเพื่อส่งเสริมให้ลูกค้าออมเงินฝากออมทรัพย์ได้โดยใช้ e-passbook แทนการใช้สมุดเงินฝากโดยจะใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษสูงกว่าเงินออมทรัพย์ทั่วไปค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง new normal ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนไทยเริ่มมีความเข้าใจกับการออมเงินมากขึ้นนะครับต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้สถาบันการเงินต่างๆ ก็เริ่มจะมีเงินไหลเข้ามามากขึ้น บางคนขายสินทรัพย์อื่นๆแหละแล้วก็เอาเงินไปพักเอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ